ความพยายามปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือครั้งนี้คงยากที่จะสำเร็จและเรื่องนี้จะเป็นระเบิดมหาประลัยที่จะทำลายคุณทักษิณชินวัตรและคนรอบข้างให้กลายเป็นจุนไปในที่สุด ท่านผู้ชมถามผมมามากให้ผมพูดเรื่องคุณทักษิณชินวัตรหรือโดยพื้นฐานถ้าอยู่ในคุกนี่เขาเรียกว่านักโทษชายแต่กระทรวงยุติธรรมบอกว่าถ้าอยู่นอกคุกเนี่ยไม่ให้ใช้คำว่านักโทษชายทั้งหมดนี้เกิดจากพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่องเตรียมจัดการให้ทักษิณชินวัตรได้รักษาตัวนอกคุกมาเกือบ150วันแล้วมีสตอรี่เรื่องความเห็นแพทย์ตำรวจแพทย์ราชทัณฑ์โน่นนี่นั่นมาประกอบพอเป็นพิธีกรรมกระบวนการของผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแสดงออกอย่างชัดเจนเพื่อช่วยกันทำอย่างไรก็ได้ทุกวิถีทางเพื่อยื้อให้อยู่โรงพยาบาลให้นานที่สุดให้นอนแบบสบายอกสบายใจอยู่บนชั้นที่14ของโรงพยาบาลตำรวจ ในขณะเดียวกันอีกกระบวนการหนึ่งกำลังดำเนินการคู่ขนานกับการรักษาตัวนอกเรือนจำคือการผลักดันให้มีกระบวนการลดโทษให้ทักษิณชินวัตรเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้มีข้อมูลเกี่ยวกับการพักการลงโทษกรณีทักษิณชินวัตรรายละเอียดขั้นตอนมีอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนี่คือระเบียบหนึ่งตามหลักเกณฑ์การเลื่อนชั้นทักษิณชินวัตรได้รับการจัดให้เป็นชั้นกลางเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 หากมีคุณสมบัติครบถ้วนก็จะได้รับเลื่อนจากชั้นกลางเป็นชั้นดีในสิ้นเดือนมิถุนายนปีนี้ 2567 ซึ่งจะมีผลวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 การแบ่งนักโทษเด็ดขาดนี้เขาตั้งไว้ 6 ชั้น ชั้นเลวที่สุดคือชั้นที่ 6 เขาเรียกว่าชั้นเลวมากเป็นชั้นต้องปรับปรุงมากรองลงมาชั้นที่ 5 คือชั้นเลวชั้นต้องปรับปรุงชั้นที่ 4 คือชั้นที่ทักษิณชินวัตรอยู่คือชั้นกลางชั้นที่ 3 ชั้นดีชั้นที่ 2 ชั้นดีมากชั้นที่ 1 ชั้นเยี่ยมสมัยผมอยู่นั้นผมเข้าไปนะยังไม่ได้ชั้นกลางเลย ตอนนั้นมีการกีดกันไม่ให้คนเข้าไปได้ชั้นกลางเพื่อจะกดให้นักโทษนั้นได้เลื่อนชั้นยากแต่ต่อมาภายหลังมีคนร้องเรียนไปเยอะก็เลยมีการปรับปรุงผมเลื่อนชั้นกลางขึ้นเป็นชั้นเยี่ยมภายในระยะเวลา2 ปี ต้องทำอะไรเยอะแยะไปหมดผมนี่สอบได้นักธรรมเอกนะต้องเรียนธรรมนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกส่วนในกรณีของทักษิณชินวัตรอย่างที่ท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณสุทธิสุธีวงศ์บอกว่าเพิ่งต้องโทษจึงจัดอยู่เป็นชั้นกลางแต่อยู่ชั้นกลางนี้ทักษิณชินวัตรจะไม่มีโอกาสได้รับสิทธิพักการลงโทษแต่อย่างใดต้องทำชั้นอย่างน้อยที่สุดต้องเป็นนักโทษชั้นดีก่อนถึงจะมีโอกาสได้รับสิทธิ์ 2 ประเด็นการพักโทษมีอยู่สองประการกรณีปกติทักษิณชินวัตรจะเข้าเกณฑ์พักโทษในชั้นดีในวันที่ 18 มิถุนายน 2567 หรือว่า1ใน5ของกำหนดโทษหรืออีกเกือบครึ่งปีตามกฎกระทรวงกำหนดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะได้รับการพักโทษเนี่ยจะต้องรอจนถึงวันสิ้นเดือนมิถุนายนเป็นนักโทษชั้นดีจะมีผลทำให้ได้รับการพักการลงโทษตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไปการพักการลงโทษข้อที่2เป็นการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษโดยคุณสมบัติหลักเกณฑ์การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรือมีอายุตั้งแต่70ปีขึ้นไปจะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นกลางขึ้นไปจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่า6เดือนหรือ1ใน3แล้วแต่อย่างใดจะมากกว่าในกรณีทักษิณชินวัตรจะรับการพักโทษก็ต่อเมื่อจำคุกมาแล้ว6เดือนซึ่งจะเข้าเกณฑ์พักโทษในวันที่18กุมภาพันธ์เดือนหน้านี้ละทีนี้ถ้าจะกรณีพักโทษในกรณีอายุ70ปีขึ้นไปจะต้องประกอบไปด้วยผลการประเมินตามแบบประเมินคัดกรองปัญหาสุขภาพผู้สูงอายุระยะยาวในชุมชนกรมอนามัยมีค่าคะแนนไม่เกิน11คะแนนซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้น้อยพยาบาลเรือนจำจะเป็นผู้ทำการประเมินและรับรองโดยผู้บัญชาการเรือนจำซึ่งในความเป็นจริงก็คือไม่มีพยาบาลหรือผู้บัญชาการเรือนจำคนไหนกล้ารับรองเพราะธรรมดาแล้วนี่กรณีพิเศษจะเป็นคนที่พิการอย่างเช่นตาบอดสองข้างขาพิการสองข้างเดินไม่ได้เลยไอ้อย่างนี้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษแต่สำหรับทักษิณชินวัตรแล้วเนี่ยไม่เข้าหลักเกณฑ์เลยแม้แต่นิดเดียวจะให้พยาบาลคนไหนมารับรองล่ะให้ผู้บัญชาการเรือนจำคนไหนมารับรองล่ะติดคุกติดตารางหัวโตเลยหรือหากขอพักการลงโทษกรณีความเจ็บป่วยร้ายแรงก็ต้องมีแพทย์จำนวน2คนตรวจรับรองความเจ็บป่วยว่าเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่ไม่สามารถรักษาหายขาดได้เช่นโรคไตวายเรื้อรังมีการล้างไตที่ช่องท้องโรคมะเร็งระยะแพร่กระจายเป็นต้นซึ่งกรณีเช่นกันก็ยังไม่มีแพทย์คนไหนกล้ารับรองทั้งนี้ทั้งนั้นจากเงื่อนไขกฎระเบียบและกฎหมายที่ค่อนข้างจะตายตัวข้างต้นนั้นเปลี่ยนแปลงได้ยากจึงไม่น่าแปลกใจที่จะมีการโยนหินถามทางมาจากในกระทรวงยุติธรรมและแกะดำบางตัวในกรมราชทัณฑ์ในการสร้างทางลัดและช่องพิเศษทุกวิถีทางให้ทักษิณชินวัตรพ้นโทษให้เร็วที่สุดด้วยการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเพื่อให้สมกับที่ทักษิณชินวัตรประกาศลั่นไว้ก่อนกลับประเทศไทยว่าจะไม่ยอมติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวนั่นเองมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังของการกลับมาของทักษิณชินวัตรที่ไม่มีใครรู้ตอนที่เดินทางกลับมาวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นั้นก็มุ่งตรงไปฟังคำพิพากษาศาลฎีกาในระหว่างกระบวนการฟังคำพิพากษาตอนแรกทนายทักษิณไม่ยอมให้ทักษิณพิมพ์ลายนิ้วมือเหมือนผู้ต้องหาด้วยซ้ำแต่โชคดีที่เจ้าหน้าที่คนนั้นและกลุ่มนั้นไม่ยอมจึงต้องดำเนินการพิมพ์ลายนิ้วมือข้อที่2หลังจากที่ทักษิณสิ้นสุดกระบวนการรับฟังคำพิพากษาและเดินทางมายังเรือนจำกรุงเทพมหานครด้วยรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์กันกระสุนเลยนะถึงเรือนจำประมาณ 11:30 น.ทักษิณเข้าไปทำในห้องทำบัตรนักโทษของเรือนจำพิเศษกรุงเทพแต่ไม่ได้ดำเนินการตัดผมเหมือนนักโทษทั่วไป ข้อที่ 3 เมื่อทักษิณเข้าเรือนจำแล้วก็ไม่ได้เข้าห้องขังแต่มุ่งตรงไปสถานพยาบาลของเรือนจำซึ่งไม่ใช่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เรือนจำใหญ่ๆเขาจะมีสถานพยาบาลของเขาเอาไว้สำหรับรักษาผู้ป่วยที่จำเป็นนอนพักผ่อนเพื่อไปดำเนินการตรวจโรคและกักโควิดข้อที่ 4 จากนั้นนี่คือวันนั้นเองอันนี้ข้อมูลของคุณสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์ระบุว่ากรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเมื่อเวลา 23:59 น.ของวันที่ 22 สิงหาคมซึ่งพัสดุเวรได้รายงานว่านายทักษิณซึ่งควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแดน 7 อยู่ระหว่างการกักโรคมีอาการนอนไม่หลับแน่นหน้าอกวัดความดันโลหิตสูงระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำหลังจากนั้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจทันทีซึ่งได้รับตัวเพื่อทำการบำบัดเมื่อเวลาเที่ยงคืน 20 นาทีของวันที่ 23 สิงหาคม 2566 เรือนจำได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมตามระเบียบขั้นตอนกรมราชทัณฑ์ถึงวันนี้ก็นับแล้ว 150 วันพอดีคำถามที่น่าสนใจของผู้ที่รู้เรื่องราชทัณฑ์ดีก็คือเป็นคนที่อยู่ในกรมราชทัณฑ์นั่นเองล่ะเขาตั้งข้อสังเกตและคำถามอย่างนี้ครับถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม กรณีที่นำนักโทษออกมานอนนอกเรือนจำนั้นต้องเป็นกรณีฉุกเฉินจริงๆที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่สามารถจะรองรับได้และต้องมีพยาบาลเซ็นว่าเป็นเหตุฉุกเฉินคำถามมีว่ามีผู้บัญชาการเรือนจำหรือหากเป็นยามวิกาลเวรผู้ใหญ่ที่อยู่ต้องเซ็นรับผิดชอบเพราะฉะนั้นการที่นายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์อ้างว่านักโทษทักษิณชินวัตรมีอาการโน่นนี่นั่นทำให้พยาบาลเวรเรือนจำได้ติดต่อขอคำแนะนำจากแพทย์ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์ได้สอบถามอาการโดยละเอียดแล้วพบว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพจึงเห็นควรส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อมมีเครื่องมือทางการแพทย์มีศักยภาพสูงกว่าคำถามครับท่านผู้ชมต้องถามต่อว่าพยาบาลหรือแพทย์คนเซ็นนั้นคือใครชื่ออะไรเวรผู้ใหญ่ที่ทำหน้าที่แทนผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษนั้นคือใครชื่ออะไรเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการละเมิดสิทธิ์หรือไม่ใช่ความลับอะไรเอาชื่อนามสกุลคนลายเซ็นคนรับผิดชอบมาก็แค่นั้นไม่ต้องเฉยๆหรือแถไปเรื่อยๆเพราะไม่มีประโยชน์ผมพูดแล้วนะครับว่ารายการนี้ปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือไม่ได้หรอกข้อที่ 5 ในเชิงลึกมีรายงานว่าในวันที่ 22 สิงหาคม 2566 นั้นเมื่อเข้าไปในเรือนจำทักษิณโวยวายจะไม่ยอมอยู่เรือนจำทำให้มีการต่อรองระหว่างฝ่ายการเมืองขั้วอำนาจเก่าอย่างหนักก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจนนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องเข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพด้วยในที่สุดก็ตกลงอนุญาตเปิดไฟเขียวให้ทักษิณออกมานอนอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจข้อที่ 6 เมื่อทักษิณไม่ยอมอยู่ในเรือนจำและจะออกไปอยู่ห้องพิเศษชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจก็เกิดกระบวนการเร่งรัดการขอพระราชทานอภัยโทษให้ทักษิณชินวัตรอย่างเร่งด่วนจนในวันที่ 1 กันยายนมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 140 ตอนที่ 40 ขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณอภัยโทษนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากติดคุก 8 ปีจากคำพิพากษาศาลฎีกา 3 คดีเหลือเพียง 1 ปีเนื่องจากเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติจงรักภักดีมีการผัวยอมรับการกระทำผิดและสำนึกในความผิดดังที่ได้ลงในราชกิจจานุเบกษาที่ท่านผู้ชมคงรับทราบมาแล้วที่ประกาศออกมาในวันที่ 1 กันยายน 2560 โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการที่ผมเล่ามาฝั่งนี้ประเด็นข้อสังเกตผมมีอย่างนี้ครับผู้สนองพระบรมราชโองการพระราชทานพระกรุณาอภัยลดโทษตามฉบับดังกล่าวคนลงนามรับสนองพระบรมราชโองการคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ไปเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2566 แต่อย่างใดเป็นการพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษจาก 8 ปีเหลือ 1 ปีซึ่งมีคนตั้งข้อสังเกตมากว่าแตกต่างจากราชประเพณีในอดีตกรณีที่ในอดีตมีการอภัยโทษให้ทั้งหมดคือไม่เหลือโทษจำคุกต่อเลยก็คือพูดง่ายว่าทักษิณคิดว่าจะได้รับการพระราชทานโทษ 100% แต่กลับมีติ่งเอาไว้1 ปีต้องติดในคุกเรื่องนี้ทำให้ฝ่ายทักษิณช็อกเพราะเดิมทีเข้าใจว่าตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าตัวเองกลับมายอมรับโทษแล้วก็จะรับพระราชทานโทษลดโทษทั้งหมดตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะเป็นเรื่องที่ผิดคาดอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้ทักษิณเลยต้องเดินเกมเอื้อให้ทักษิณพ้นคุกโดยวิธีการว่า1ให้ทักษิณนอนโรงพยาบาลตำรวจได้นานเท่าที่นานได้โดยไม่ต้องกลับไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ2ผลักดันเรื่องการนำเสนอขอพระราชทานโทษอีก2วาระเลยคือพวกฝ่ายทักษิณคาดว่าจะต้องมีวาระในการอภัยโทษวันที่13ตุลาคมซึ่งเป็นวันสวรรคตของรัชกาลที่9และวันที่5ธันวาคม2566ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพของรัชกาลที่9เช่นกันแต่ก็มิอาจส่งผลใดๆได้ต่อทักษิณเพราะว่าทักษิณเป็นเพียงนักโทษชั้นกลางไม่สามารถได้รับการพระราชทานโทษเพิ่มเติมได้นอกจากนี้ยังทำให้ไม่มีการดำเนินการใดๆจากกรมราชทัณฑ์และนักโทษอื่นๆที่รอการพระราชทานอภัยโทษในวาระปกติกลับต้องรอเก้อเพราะความเห็นแก่ตัวของทักษิณชินวัตรในที่สุดเกมที่เดินต่อคือหาทางตั้งเรื่องการควบคุมนอกขังเรือนจำซึ่งระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าโดยว่าการดำเนินการสำหรับคุมขังในสถานที่คุมขัง 2566 สาระสำคัญที่เกี่ยวกับการคุมขังอื่นๆที่ไม่ใช่เรือนจำเรื่องดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นมาอย่างไรท่านผู้ชมครับเกิดจากพรบราชทัณฑ์2560 ซึ่งมีการดำเนินการมาตั้งแต่สมัยสมศักดิ์เทพสุทินดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกคือพูดง่ายว่าตั้งแท่นเอาไว้เรียบร้อยแล้วให้เอางานที่ตั้งแท่นเอาไว้นั้นมาใช้โดยเร็วแต่ท่านผู้ชมครับอย่างไรก็ตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับคุมขังในสถานที่คุมขัง 2566 นั้นก่อนจะทำนั้นอย่างนั้นได้ต้องมีคณะกรรมการคัดกรองที่มีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่กำกับดูแลกองทัณฑวิทยาเป็นประธานร่วมกับผู้อำนวยการกองงานที่เกี่ยวข้องกับกรมราชทัณฑ์รวมทั้งสิ้น 8 คนเพื่อร่างหลักเกณฑ์ผู้ต้องขังที่เข้าข่ายคุมขังนอกเรือนจำเสียก่อนโดยคณะทำงานคัดกรอง 8 คนนี้เขาเรียกกันเล่นๆว่า 8 อรหันต์แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมในวันอังคารที่ 9 มกราคมนั้นในที่ประชุมคณะกรรมการคัดกรองการคุมขังในสถานที่คุมขังไม่มีการผ่านระเบียบใดๆทั้งสิ้นออกมาเพราะอะไรท่านผู้ชมรู้ไหมไม่มีใครกล้าเพราะกลัวเป็นการทำผิดกฎหมายกลายเป็นเรื่องด่างพร้อยในชีวิตและจะต้องถูกเช็คบิลภายหลังเมื่อการประชุมคณะกรรมการคัดกรองการคุมขังในสถานที่คุมขัง 8 คนในวันอังคารที่ 9 ไม่มีผลใดๆออกมาพฤหัสบดีที่แล้ววันที่ 11 มกราคมในการประชุมคณะกรรมการราชทัณฑ์ซึ่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมหมายมั่นปั้นมือจะต้องแสดงผลงานโชว์ทักษิณชินวัตรให้เป็นที่ประจักษ์ก็เลยต้องเป็นหมันโดยปริยายสุดท้ายท่านผู้ชมครับเมื่อคลำหนทางคลำแล้วคลำอีกส่องกล้องจุลทรรศน์ดูแล้วไม่มีทางอื่นเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นการขอพระราชทานโทษในวาระ 13 ตุลาคมหรือ 5 ธันวาคมก็ไม่ได้การคุมขังนอกเรือนจำก็ไม่ได้การพักโทษลงโทษการพักการลงโทษเป็นกรณีปกติก็เป็นไปไม่ได้เพราะทักษิณชินวัตรต้องทำชั้นต้องรออย่างน้อยๆอีกเกือบครึ่งปีหรือเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมสุดท้ายก็เลยต้องมาออกช่องทางของการพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษโดยอ้างว่าทักษิณมีคุณสมบัติและหลักเกณฑ์การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการหรือมีอายุตั้งแต่ 70 ปีขึ้นไปซึ่งมีการโยนหินถามทางและเตรียมปูทางไว้แล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ อย่างไรทั้งหมดนี้เนื่องจากเป็นกระบวนการที่เกิดจากความมิชอบเป็นความพยายามตัดตีนใส่เกือกไม่ใช่ตัดเกือกมาใส่ตีนเพื่อช่วยเหลือเพียงคนคนเดียวหรือกล่าวง่ายๆก็คือการทำลายกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยทั้งประเทศและเอื้อประโยชน์ให้กับทักษิณชินวัตรแต่เพียงผู้เดียวอย่างที่ผมเตือนไปแล้วท่านผู้ชมครับผมขอเตือนอีกครั้งว่าความพยายามปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือครั้งนี้คงยากที่จะสำเร็จหรือเมื่อสำเร็จก็จะนำไปสู่วิกฤตครั้งใหญ่ครั้งใหม่และเรื่องนี้จะเป็นระเบิดมหาประลัยที่จะทำลายคุณทักษิณชินวัตรและคนรอบข้างให้กลายเป็นจุนไปในที่สุด ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม